ฮัลโหล สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมาแนะนำการออกกำลังกายเพื่อฟื้นฟูอาการบาดเจ็บ โดยใช้ท่า Resistance training หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าท่ากล้วยปิ้งนั่นเองค่ะ อุปกรณ์ที่เราใช้ในการออกกำลังกายในครั้งนี้นะคะ นั่นก็คือยางยืด โดยเราจะสวมใส่มันให้อยู่เหนือหัวเข่าเล็กน้อยค่ะ ท่าแรกนะคะ ให้นอนหงายบนพื้นราบ ลำตัวเหยียดตรง กระดกปลายเท้าขึ้น พร้อมกับยกขาข้างหนึ่งขึ้นจากพื้น โดยให้เข่าเหยียดตรง จากนั้นเกร็งกล้ามเนื้อและค้างไว้เป็นเวลา ห้า วินาที แล้วจึงค่อยๆลดขาลงกลับสู่ตำแหน่งเริ่มต้นอย่างช้าๆ ให้ทำซ้ำข้างละ สิบห้า ครั้งต่อเซต รวมทั้งหมด สาม เซต ท่าต่อไปให้นอนหงายบนพื้นราบ งอเข่าทั้งสองข้างขึ้น โดยให้ฝ่าเท้าทั้งสองข้าง วางแนบบนพื้นอย่างมั่นคง เหยียดแขนทั้งสองข้าง วางราบขนานกับลำตัว จากนั้นเกร็งกล้ามเนื้อบริเวณลำตัวและสะโพก และยกสะโพกขึ้นจากพื้นในลักษณะลำตัวเป็นเส้นตรง จากหัวไหล่ถึงเข่า ค้างท่าไว้เป็นเวลา ห้า วินาที แล้วจึงค่อยๆลดสะโพกลงกลับสู่ท่าเริ่มต้นอย่างช้าๆ และควบคุมการเคลื่อนไหว ให้ทำซ้ำ สิบห้า ครั้งต่อเซต รวมทั้งหมด สาม เซต ท่าต่อไปให้นอนตะแคงข้าง โดยให้ลำตัวเหยียดตรง งอสะโพกและเข่าทั้งสองข้างให้ตั้งฉากประมาณ เก้าสิบ องศา โดยให้เข่าทั้งสองซ้อนทับกัน จากนั้นกางเข่าข้างบนขึ้น โดยให้ปลายเท้ายังคงชิดกันตลอดการเคลื่อนไหว ค้างท่าไว้เป็นเวลา ห้า วินาที แล้วจึงค่อยๆลดเข่าลงกลับสู่ตำแหน่งเริ่มต้นอย่างช้าๆ ให้ทำซ้ำข้างละ สิบห้า ครั้งต่อเซต รวมทั้งหมด สาม เซต ท่าต่อไปให้นอนตะแคงข้าง โดยให้ลำตัวอยู่ในแนวตรง งอสะโพกและเข่าทั้งสองข้างเข้าหาลำตัวในมุมประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ องศา โดยให้เข่าซ้อนทับกัน จากนั้นกางเข่าข้างบนออก โดยให้ปลายเท้ายังคงแนบชิดกันตลอดการเคลื่อนไหว ค้างท่าไว้เป็นเวลา ห้า วินาที แล้วจึงค่อยๆลดเข่าลงกลับสู่ท่าเริ่มต้นอย่างช้าๆ ให้ทำซ้ำข้างละ สิบห้า ครั้งต่อเซต รวมทั้งหมด สาม เซต ท่าต่อไปให้นอนตะแคงข้าง โดยให้ลำตัวเหยียดตรง ขาทั้งสองข้างเหยียดตรงซ้อนทับกัน จากนั้นยกขาด้านบนขึ้นในแนวตรง โดยไม่งอเข่า กางขาออกจากขาด้านล่างในแนวดิ่ง ค้างท่าไว้เป็นเวลา ห้า วินาที แล้วจึงค่อยๆลดขาลงกลับสู่ตำแหน่งเริ่มต้นอย่างช้าๆ ให้ทำซ้ำข้างละ สิบห้า ครั้งต่อเซต รวมทั้งหมด สาม เซต ท่าสุดท้ายให้อยู่ในท่านอนคว่ำ โดยเหยียดขาทั้งสองข้างตรง วางศีรษะไว้บนแขนเพื่อพยุงศีรษะ จากนั้นยกขาข้างที่ต้องการบริหารขึ้นจากพื้น โดยให้เข่าเหยียดตรงตลอดการเคลื่อนไหว ค้างท่าไว้เป็นเวลา ห้า วินาที แล้วค่อยๆลดเข่าลงอย่างช้าๆ กลับสู่ท่าเริ่มต้น ให้ทำซ้ำข้างละ สิบห้า ครั้งต่อเซต รวมทั้งหมด สาม เซต โดยทุกท่าที่ได้แนะนำไปให้เริ่มจากข้างที่มีอาการบาดเจ็บ หรือต้องการฟื้นฟูก่อนเสมอ อย่าลืมดูแลตัวเอง แล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ บ๊ายบาย